สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะครับ โดยวันนี้เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ โดยวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสุดท้าย ในหน่วยการเรียนรู้นี้กันก็คือเรื่อง ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ ซึ่งจากภาพนี้เห็นไหมว่ามีนก 3 ตัว ซึ่งแต่ละตัวนั้น มันคือนกคนละสปีชีส์กัน ต้นตระกูลคือนกแต่มันคนละชนิดกัน นกบางตัวกินหนอน นกบางตัวกินผลไม้ครับ ซึ่งมันจะปรับตัวเข้ากับระบบนิเวศนั้นๆนะครับ คราวนี้ความหลากหลายทางชีวภาพคืออะไร ความหลากหลายทางชีวภาพ คือการมีชนิดพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายชนิดนะครับ มาอยู่รวมกันณสถานที่หรือ ระบบนิเวศใดระบบนิเวศหนึ่งนะครับ จากภาพนี้เราเห็นไหมว่า จะมีโขดหิน มีปะการัง มีดอกไม้ทะเลและมีปลาหลากหลายชนิดมาอาศัยอยู่ ซึ่งในภาพนี้มันคือระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ นะครับ ตามนี้เลยนักเรียน โดยความหลากหลายทางชีวภาพนั้นมี 3 ประเภท ประเภทแรก เป็นความหลากหลายในระดับพันธุกรรม 2 เป็นความหลากหลายในระดับชนิดของสิ่งมีชีวิต และ 3 ครับ ความหลากหลายในระดับของระบบนิเวศ เรามาเริ่มจากความหลากหลายทางพันธุกรรมก่อน เขาบอกว่าในระบบนิเวศหนึ่งๆจะประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด แม้ในสิ่งมีชีวิตเดียวกันก็ยังมีความหลากหลายทางพันธุกรรม ทำให้เกิดสายพันธุ์ต่างๆขึ้นมานะครับ ตัวอย่างเช่นอะไร เช่น คนบนโลกเราเนี่ย คนคือมาจากคนเนี่ยมีแหล่งกำเนิดมาจากที่เดียวกัน แต่เมื่อต่างคนต่างไปอยู่ใน ระบบนิเวศต่างๆ สภาพแวดล้อมต่างๆ ก็จะมีการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นๆ เหมือน สุนัขในบ้านเรากับสุนัขที่อยู่ยุโรป สุนัขในบ้านเราจะขนสั้น แต่สุนัขในยุโรปจะขนยาว เพราะว่า มันต้องปรับสภาพให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนั้นๆ ซึ่งสุนัขสองพันธุ์นี้มันก็คือสุนัขเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ชนิดของมันนั่นเอง สุนัขที่มีหลายพันธุ์ใช่ไหมครับ พันธุ์ปอมไทยบางแก้ว อะไรอีกครับ มีหลากหลายพันธุ์เยอะแยะมาก แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือสุนัขเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นนี่คือความหลากหลายทางพันธุกรรม ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมว นก หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ก็มีความหลากหลายเหมือนกันหมดนะครับ จากตามภาพนี้เลยอย่างผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อก็คือถ้าเกิดเราพูดถึง ต้นกำเนิดมันก็คือผีเสื้อ แต่เมื่อเกิดความ แตกใน สายพันธุ์ของมัน มันก็จะกลายเป็นผีเสื้ออีกเยอะแยะมากมาย มีผีเสื้อกลางคืน ผีเสื้อ อะไรก็ว่าไปตามภาพนี้ทั้ง 6 ภาพนี้คือผีเสื้อแต่คนละชนิดกัน นะครับ วัวก็เหมือนกัน วัวก็มีหลากหลายสายพันธุ์เช่นวัวนมวัวเนื้อ โคขุน อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือความหลากหลายของสายพันธุ์เหมือนกัน ดอกไม้ก็เช่นกัน กล้วยไม้ที่มีหลายสีเนี่ยก็คือเป็นหลากหลายพันธุ์ของเขานะครับก็คือเป็นกล้วยไม้เหมือนกัน แต่แค่ว่ามันอยู่คนละสายพันธุ์กันแค่นั้นเองนะครับ ปลานี่ก็เหมือนกัน นะครับ ปลาคือปลาเหมือนกันแต่ต่างที่สายพันธุ์ นะครับ ต่อมา ความหลากหลายทางพันธุกรรมครับ มีหลายสาเหตุดังนี้หนึ่งคือการผ่าเหล่า ลูกที่เกิดมาอาจแตกต่างจากพ่อแม่ เช่น ปัจจุบันนี้เขาฮิต พันธุ์เผือกใช่ไหมครับ พันธุ์เผือกเนี่ยหรือสีขาวเนี่ย มันจะเป็นพันธุ์ที่ผ่าเหล่าออกมาจากพ่อแม่มันนะครับ 2การปรับปรุงสายพันธุ์ 3การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ 4การใช้เทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่ นะครับ มีประมาณนี้และ โลกของเรา จะมีคำว่าสปีชีส์ สปีชีส์คือชนิด บนโลกของเรานี้มีความหลากหลายของสปีชีส์มากกว่า 1.5 ล้านชนิด หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ นะ ต่อมาความแตกต่างของจำนวนสิ่งมีชีวิตและจำนวนประชากร จะมีข้อแรกคือการวิวัฒนาการทีละเล็กละน้อย อย่างเช่น ยีราฟเมื่อก่อน อาจจะเป็นยีราฟคอสั้น แต่เมื่ออาหารบริเวณพื้นหมดยีราฟก็ต้องยืดคอขึ้นไปกินบนต้นไม้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ยีราฟคอยาว หรือ เมื่อก่อน อาจจะมียีราฟ หลายชนิด มีทั้งยีราฟคอสั้นและยีราฟคอยาว นะครับ ยีราฟคอสั้นก็จะกินพืชบริเวณพื้น ส่วนยีราฟคอยาวก็จะกินพืชบนต้นไม้นะครับ ซึ่งเมื่ออาหารบนพื้นหมด เพราะว่าบนพื้นจะมีการแย่งอาหารกันเยอะมาก เมื่ออาหารบนพื้นหมด ยีราฟคอสั้นจึงไม่มีอาหารกินและมันก็ไม่สามารถขึ้นไปกินบนต้นไม้ได้ มันจึงตายและสูญพันธุ์ไป จนเหลือแต่ยีราฟคอยาวที่กินพืชบนต้นไม้นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ นี่คือการวิวัฒนาการ การคัดเลือกสายพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับ ก็คือคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีและเหมาะสมต่อสิ่งแวดล้อมนั้นๆ และดำรงอยู่ต่อไปนะครับ ต่อมาเป็นความหลากหลายของระบบนิเวศ จะมี 4 ลักษณะนะครับ 4 ลักษณะ 1. ระบบนิเวศน้ำจืด 2. ระบบนิเวศในทะเล 3. ระบบนิเวศป่าชายเลนและ 4 ระบบนิเวศป่าไม้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพระบบนิเวศแหล่งน้ำจืดนะครับ ก็คือจะมีพวกคลอง บึง น้ำตกนะครับ ซึ่งระบบนิเวศนี้ก็จะประกอบด้วยน้ำมีโขดหิน มีป่าไม้ล้อมรอบอะไรก็ว่าไปนะครับ ระบบนิเวศในทะเล ก็คือท้องทะเลครับ ซึ่งจะเป็นน้ำเค็ม ครับ จะมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถอยู่ในน้ำเค็มอาศัยอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ป่าชายเลน ก็คือเป็นระบบนิเวศที่อยู่บริเวณขอบของทะเล จะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ จะมีต้นไม้อีกประเภทหนึ่ง เช่น ต้นไม้ป่าโกงกางเนี่ยจะขึ้นบริเวณป่าชายเลนนะครับ ระบบนิเวศป่าไม้ ก็จะมีป่าไม้ปกคลุมอยู่บริเวณนั้นเยอะแยะมากมายนะครับป่าดิบชื้น ป่าฝน ป่าเขตร้อน ป่าหนาว นี่คือระบบนิเวศป่าทั้งหมดนะครับ มีทะเลในทุ่งหญ้าสะวันนาทะเลทราย ป่าฝนอะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อมาผลของความหลากหลายทางชีวภาพ คือจะมีผลต่อหนึ่งเลยคือมนุษย์นะครับ มนุษย์ทำให้มนุษย์สามารถคัดเลือกสายพันธุ์พืชและสัตว์มาใช้ประโยชน์ตามที่ต้องการ 2 มีผลต่อสัตว์และพืชทำให้สัตว์และพืชอยู่ร่วมกันในธรรมชาติได้อย่างสมดุล และ 3 ครับ ผลที่มีต่อสิ่งแวดล้อม ความหลากหลายทางชีวภาพทำให้สิ่งแวดล้อมมีความสมดุลทั้งอากาศดินและน้ำทั้งหมดนี้คือความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งครูจะให้นักเรียนลองไปสังเกตว่าบริเวณที่นักเรียนพักอาศัยอยู่นั้น มีความหลากหลายทางชีวภาพมากน้อยเพียงใด ลองไปศึกษาดูนะครับ ครับสวัสดีทุกคนครับ